เอาพี่น้อง งานใหญ่งานยาวแล้วว่าไปได้พี่
โอ้ย
ที่นี่เลย
ที่รี่เลย
ฮะ ถึงล่ะ
ลงบล็อกแล้ว มาแทงหัวน้ำต่อครับ
โอ้นี่ครับผม
งานจ่อหลายงานจ่อหลาย
ต่อสองมื้อนี้ทีมงานเฮาก็อึกกระทึกครับพี่น้องเว้ย
เปิดน้ำในห้องน้ำไป
ลำโตกับบ่ทันงามปานใดหรอกครับ
พ่อหนาม
โคโลเคเรอยู่นี่นะ
ว่าอยู่หนามมันก็ไม่หนามมันก็ว่าอยู่
พี่ครับทางพี่กำลังแต่งหางครับผม
น่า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 
อีกสองฝั่งก็ใช่
ทีมงานเฮาแต่งหางนะครับผม ทางผมก็จ้อหูน้ำครับ มือเด้อครับพี่น้องหาบ้างครับผม พร้อมออกทำการแสดง วันที่19หนึ่งบังนนใหญ่นะครับผม สองบังบ่ สองบังนะครับหนึ่ง บังไฟแลบไปจุดนะครับ
จ้างกับมือบ่งามเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับอาหารแรงเข้ามานี่ ต้มไก่แม่ไข่พี่น้องมาเด้อครับผมบานนี่ เออ หิวเขาวเลยเร็วเนี่ย เขาสุกเราไป
ไก่จะสูอยู่ดอก
นี่ครับเสียเพิ่นเผาคาพร้อมโอ้ย
ห่วย
โอ้ยโอ้ยเอาดิเอาคาอ่อนได้หันทิมบ่ได้เด้ นี่ครับไก่แม่ไข่พี่น้องมานี่ มาครับกินข้าวแรงน้ำมันครับผม บอกเข้ากะทำการเรียบร้อยครับมื้อนี้ ช่วงนี้ก็จับทางก่อนนะครับผมลำโตก็อาจจะบ่งามปานใดนะครับ แต่ว่าอีกล็อตหน้านี่น่าจะ สมบูรณ์แบบอยู่นะครับพี่เทพกำลังจับทางได้นะครับผม นี่ครับแต่งหาง ลุงมาแต่งหางให้มานี่ เอาจักร้อย
จำหนึ่งนี่ละ
<laughs> จำหนึ่ง
300นี่ละ
<laughs>
อันได้
เลขกำกับ ตอนนี้กำลังแทงหูนางกับพี่เทพครับผม หลอดแดนสามก็มาครับมื้อนี้เพิ่นบ่มีภารกิจพี่น้อง เป็นไงครับเด็กๆมีสายเข่าบ่ครับ
บ่มีครับบ่มี
เต็มถังบ่ครับน้ำมันมื้อนี้
บ่มีสีแดงเจ๊เลย
<laughs> มาสิไปท่านครับลูกพี่เพื่อโทรมาโทรหยังก็บ่ทันเด้ครับ ครับผมเรียบร้อยหนึ่งบ้าง
เอามาดิบ่พี่
โอ้ยล้างบานครับล้างบานครับ
โอ้โห ไปผมครับ
ล้างบานครับ
หามาครับผมถ่ายบรรยากาศ นี่ครับดีสุดแล้วครับลำโต
จ้างเฮ็ดต้องไว้ซื้อ
เรียบร้อยครับ
แม่
ไปที่เหลี่ยมบ่
อ่ะโอเคพี่น้องกินข้าวแรงน้ำกันครับผม
ท่อนบ่ พอกันพอกันนี่ท่อนพอกัน
ทีมงานก็โทรมาทั้งมอง30ครับมื้อนี้
มาจ่อหูให้แน่ทอแปดเนี่ย
วายจอตาจอตา
เรียนเชิญเด้อครับผมวันที่2นะครับโพนเมืองมาท่านนะครับพี่น้องบังไฟล้าน2บังนะครับ บังไฟแสนกะโอ้30กว่าบังครับผม ปอดดำแท้เหมือนนั้นนะครับผมมาดำมาดมควนน้ำกันดำปึ๊ดแน่นอน
หาเงินซื้อเบียร์อยู่เลย
ไล่ว่าเดียนอาจารย์เลย
ไล่วะ
<laughs> วิดีโอครับผมถ่ายวิดีโอครับผม
ไล่อยู่